รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอ
ธนบุรีวาไรตี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับด้วยฮะ
ขอต้อนรับนะคะ
คุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้
ทุกคน วาไรตี้ นี่ทำไมแย่งซีนกันอย่างนี้อ่ะ
พูดก็พูดให้มันต่อเนื่องอย่าพูดหยุดถ้าหยุดกึ่งนี่ส่วนเลยครับผม
ไม เขาบอกให้เราเปิดอย่าแย่งวันหลังอย่าแย่งซีนอยู่กับ AA ค่ะเอสนาจรัสสุริยพงศ์จากเพลง98.75
อ๋อ ครับ
FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น
แน่นอนครับอยู่ผมไผ่นะครับปฏิพัฒน์ช่วยเจริญนะครับจากเพลง 98.75 FM เหมือนกันนะครับเที่ยงถึงบ่าย 3ฮะ
จ้ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะต้องบอกว่าเดี๋ยวได้เจอแน่นอนกับศิลปินที่จะมาวันนี้มาแบบหนึ่งหล่อสาวสวย
ครับ อ่าฮะ
มาแล้วกบรัศมีกันเลยทีเดียว
โอ้โหนะครับ
เดี๋ยวได้เจอแน่นอนแต่เอาเป็นว่ายังไงนะวันนี้ติดตามได้หลากหลายช่องทางมากเลยไม่ว่าจะเป็น www.thonburi.tv แหมมองหน้าแล้วแบบไม่ช่วยอะไรเลยอีกหนึ่งช่องทางด้วยกับ
ครับผมดอท ฮะ <laughs>
SMS ของเรากับ 48 ตอง 125
นะครับรวมไปถึงแอปพลิเคชันนะครับโหลดใส่มือถือของคุณซ่านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเข้าไป search ได้เลยที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับกับธนบุรี
จ้ะ
FM THONBURI FM ครับ
ใช่เลยสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวได้เจอแน่นอนเนาะ
อืม ครับ
นั่นไงนี่ถ้าวันนี้จะเงียบใส่อย่างนี้เมื่อกี้ก็แย่งซีนที่อย่างนี้มาเงียบใส่นี่มันอะไร
ฮะ ได้ครับผมว่าไม่ได้อะไรก็รอส่งไงรอส่งไง
อ๋อเหรอ
ครับผมนะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเป็นนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันนะฮะหนึ่งหนุ่มสองสาวแน่นอนนะครับเขามา
หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว
รออยู่แล้วนะครับหนึ่งสาวหนึ่งหนุ่ม
จ้า
ครับผมหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวต่างกันตรงไหนเนี่ยนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับไปเจอกับเขาเลยนะครับพี่บีมณฑกาญจน์และพี่มดรังสิมั
เย้
นต์ ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่ารู้แล้ว
ครับ
ว่าทำไมพีเจไผ่แบบว่า ไม่รู้เรื่องวันนี้
ครับทำไมฮะ
เจอสาวสวยของเรา
อ๋อ สงสั
ตรงนี้เลย
ย นะฮะตรงนี้นะครับก็นะฮะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนะครับชาวธนบุรีวาไรตี้ของเราหน่อยครับตรงนี้
ครับผมมดรังสิมันต์นะครับผมรอสัญญาใจครับ
นี
สวัสดีค่ะบีมณฑกาญจน์ค่ะกับงานเพลงคอยพี่ที่พิษณุโลกค่ะ
่ นี่นะครับทำไมต้องไปคอยถึงพิษณุโลกเลยครับผม
คอยไกล
ไป
คอย
ซะด้วย
คอยไกลจัง
ไกลมากด้วยนะครับ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงแก้กับพิษรักพิษณุโลกค่ะที่พี่ศรีหนุ่มเชิญยิ้มร้องเอาไว้
อ๋อนี่มีเพลงแก้กันด้วยนะครับและส่วนพี่โมดเมื่อกี้มีท่าด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นเพลง
ขออีกทีได้ไหมฮะ
อะไรนะครับ
ขอท่า
รอสัญญาใจครับ
รอ
รอสัญญาใจ เจ๋งนะ
มีโชว์นิ้วก้อยด้วยนะครับ
ครับครับก็เป็นเพลงหากินที่ทำมาหากินได้ทุกวันนี้
ครับผม
นะครับส่วนงานเพลงใหม่ก็ทหารวอนแฟนอยู่ในนี้ครับผม
มอ๋ออันนั้นเป็นเพลงที่เรียกว่าทำให้คนรู้จักพี่มดรังสิมันต์นะครับแต่ตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดแล้วอันนี้นะครับอยู่ในอัลบั้มนี้มีรวมด้วยอันนี้คือสองท่านนี้อยู่ด้วยกัน
ก็เลย ครับ ครับ ครับก็อยู่ในอัลบั้ม
ค่ะ
อ่า
เดียวกันตัวนี้ทำเป็นซิงเกิลซิงเกิลหลายๆเพลง
ครับผมหัวใจลูกทุ่งนะครับชุดที่3นะครับวันนี้หายไปหนึ่งท่านหาย
นะครับ ครับ
ใช่
ไปหนึ่ง
ครับ
ค่ะพอดีน้องติดภารกิจค่ะ
สาว อืม
พอดีเราผลักตกรถเมล์ไป
<laughs> ครับผม
มาไม่ทัน
อ๋อแยกทาง
สกัดดาวรุ่ง
สกัดแล้ว
กันนะ สกัดดาวรุ่งนะครับก็เลยมากันสองคนนะครับแต่ละคนเนี่ยร้องเพลงนะครับในอัลบั้มนี้กี่เพลงฮะคนละกี่เพลง
ก็ของมดก็จะเยอะหน่อยประมาณ5เพลง
ครับ
ของ
ของบี
อืม
บีสามเพลง
3เพลง
ครับผมแล้วก็อีกคนก็
ค่ะ
4เพลง
สี่เพลง
สี่เพลง
ครับ
นะครับของพี่มด
จะเป็น5 3 4นี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกองกลางแล้วค่อยๆเสริมไปทีหลัง
ครับ
ค่อยๆค่อยๆดันกองหน้าขึ้นไป
นี่
อ๋อ
นะครับไม่แบบ
เตะบอลมาคะ
อ้าวเหรอ
นี่คือเตะบอลหรือเปล่า
<laughs> เออ
ก็ไม่กำลังคิดอยู่เตะบอลเขาเตะกันอย่างนี้เปล่านะ
มีดันกองหน้าวางแผนกองหลังด้วยนะฮะนะครับแล้วก็เพลงที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเพลงอะไรฮะที่อยู่ในอัลบั้มนี้
ครับของมดล่าสุดก็ทหารวอนแฟนครับ
ทหารวอนแฟนนะครับ
อันนี้เหมาะกับทหารเลยป่ะคะ
ครับใช่โดยตรงเลยนะครับเป็นทหารที่อยู่ทางชายแดน
อ่า
ครับ
นะครับก็มีความห่วงใยแฟนที่อยู่ที่บ้าน
อืม
นะครับก็เป็นบทเพลงออกมา
ค่ะ
ครับผมแล้วฮะส่วน
ของพี่บี
ครับ
ถูกแล้วใช่ไหมพี่บีเนาะ
คอยพี่
อ่า
ครับ
ค่ะ
พี่มีมณฑการครับผม
ของบีคอยคอยพี่ที่พิษณุโลกค่ะ
นี
ขอพี่
แล้ว
่
ที่
ก็รักลานาแล้งสองเพลงนี้แล้วก็รักลานาแล้งก็จะเป็นเพลงประกอบละครด้วย
ครับผมละคร
ครับเป็นละคร
ใช่ค่ะ
comedy
ใช่ค่ะ
นะครับของพี่จิ้มชวนชื่น
อ๋
นะครับ
อืม
อนะครับก็มีโอกาสได้ไปทำเพลงนะครับประกอบละครด้วยหรือว่าเขาเห็นเพลงเราแล้วเขาก็
คือบีเล่นละครกับทางเขาอะค่ะ
ยืมไป อ๋อ
ครับเล่นด้วย
ชื่อละครเพื่อนกับเพลง
นี่
ครับผม
ค่ะแล้วก็เลยมีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบละครด้วย
นะครับ อืม
ค่ะเป็นเพลงลูกทุ่ง
นะครับมาพูดถึงคอยพี่ที่พิษณุโลกหน่อยนะครับเนื้อหาเพลงนี้เป็นไงบ้างทำไมไปคอยไกลเหลือเกิน
ค่ะ
ครับ
<laughs> รู้สึกจะชอบจะติดใจ
อืม
เออเออเออ
พิษณุโลกเนาะ
เนื้อหาเป็นยังไง
อ้าวครับผม
อ้าวเหมาะ คนร้องหันมองหน้า
เนื้อหา
เดี๋ยวก่อน
เนื้อหาเป็นยังไงก็คือ
ต้องถามพี่มดเหรอฮะ
จูนก่อนเปล่า
เดี๋ยวนะ
อะไรฮะต้องถามพี่มดก่อน
ไม่ใช่เราทวนคำถามไงเนื้อหา
จูนก่อน
อ่ะฮะ
เป็นยังไงใช่ไหม
อ่
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
เออ
า
ผม
เราทวนคำถามก่อนแบบ
อ๋อเราเป็นแบบนางงามไง
เป็นนางงาม
นางงามนางสาวไทยอะไรอย่างนี้
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับผมได้เยอะเลยช่วยเอา
<laughs> ยัง
ยัง
อย่าง
ยัง
ค่ะก็เนื้อเพลงจะค่อนข้างเศร้านิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครได้ฟังเพลงพิษรักพิษณุโลกก็คือเนื้อเพลงจะแก้เกี้ยวกันนะคะแล้วก็อาจจะได้รู้ว่าเออทำไมมันยังไงนะพี่มด
อือหือ ครับ ฮะ
นั่นไง
ลองพิษรักพิษณุโลกก่อน
เป็นพี่มดคุยแทนละกันเพลงคอยพี่พิษณุโลกนี่เป็น
อ่า
คือเรื่องของเรื่องเขาหันมาก็คือผมได้มีโอกาสเป็น
ยังไงบ้างครับพี่มด
เออ
โปรดิวโง่ใน
โปรดิวเซอร์ครับผม
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ในอัลบั้มขอบคุณมุกสำหรับพี่เอเพรวุฒิด้วยนะฮะให้มาเมื่อกี้นี้
นี่แหม <laughs> ครับผม
นะครับก็เป็น ผู้ทำอัลบั้มนี้นะครับเพราะ
ฮะ
อืม
ฉะนั้นเนื้อหาต่างๆเนี่ยก็คือจะค่อนข้างเข้าใจ
อื
นะครับเพลงนี้
อืม
ม
ก็คือสื่อถึงว่าผู้คนที่ว่าบอกว่าพี่ไปคอยอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับโดยที่พี่ศรีหนุ่มร้องไว้สันติร้องไว้พี่หนุ่มมิเตอร์ร้องไว้เนี่ย
อ่าฮะ
นะครับตอนนี้มีเพลงแก้แล้วก็คือน้องบีมณฑกาญ
ครับผม อืม
นะครับสื่อถึงว่าทำไมถึงไปคอยที่พิษณุโลกเนี่ยทำไมไม่เจอ
อืม
อ่
อ่าฮะ
เออเขา
า
นะครับ
ไปแล้วเขาไม่เจอเพลงนั้น
เขาไม่เจอนะครับไม่เจอก็เลย สื่อออกมาว่าที่ไม่เจอเพราะอะไรเพราะพ่อห้ามออก
อ่า
อื
มานะเพราะ
ประมาณนั้น
ม
อุปสรรคฝนตกเพราะอะไรหลายๆอย่างนี่คือความหมาย
ครับ ใน เมื่อพี่มนต์นี่เป็นโปรดิวโง่
โปรดิวเซอร์ครับ
โปรดิวเซอร์ค่ะโปรดิวเซอร์
ครับผมตรงนี้นะฮะแล้วทำไมถึงเลือกเป็นว่าต้องให้พี่บีมาร้องแก้กับเพลงนี้ด้วย
ก็คืออย่างที่บอกนะครับได้มีโอกาสทำละครเล่นละครด้วยกัน
ครับผม
นะครับทาง
อ่ะของพี่โมก็เล่นเล่นด้วย
ครับ
พี่มดก็เล่น
เหมือนกัน
เป็นละคร
ค่ะ
อ๋อ
ที่มีชื่อว่าเพื่อนกับเพลงทางตอนนั้นเป็นทรูวิชั่น
ครับ
นะครับเล่นกับพี่จิ้มชวนชื่นทั้งหมดเลย
ค่ะ
อื
ก็เล่นเป็นเพื่อนน้องบีก็เล่นเป็นเพลง
ม ครับ
ชื่อเพลง
อ๋อ
นะครับก็ชื่อเรื่องเลยแล้วก็เลยทำให้ได้มีบทเพลงนี้เข้ามาในร่วมในละครด้วย
เป็นชื่อเรื่อง
ครับ
นะครับก็เลยได้มีโอกาสมาทำ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อดมชวนชื่นให้เพลงนี้กับบีด้วย
ครับ
อ๋
เป็น
ก็คือเป็น
อ
ผู้ประพันธ์
ท่านเป็น ใช่ค่ะเป็นผู้ประพันธ์เพลงนี้
ครับ
นี่นะครับก็เป็นที่มาที่ไปของเพลงต่างๆนะครับเดี๋ยวยังไงนะฮะช่วงหน้านะครับยังมีความสนุกแล้วก็เรื่องราวดีๆมาพูดคุยกันครับเดี๋ยวไปเบรกกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีว่า
กี่ครั้งแล้ว ที่น้ำตาต้องเปียกเขา กี่หนกี่เงา ทนเจ็บทำไมกัน หรือรักมันบังตา ถึงตามัวอย่างนั้นคนอยู่ข้างๆมองไม่เห็นไม่สนใจ บอกกี่ครั้งเธอไม่ฟังเธอไม่เชื่อ กับคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจนั้นเป็นอย่างไร อย่าปล่อยให้ความเหงา รุมทำร้ายใจเธอต้องจำไว้ กับใจที่เจ็บในวันนี้ อยากบอกให้เธอรู้ ยังมีคนห่วงใย คนอยู่ไกลๆพร้อมจะรักเธอ มันจำเป็นไหมที่ใจเธอต้องเจ็บ มันจำเป็นไหมที่เธอต้องเสียใจ มันไม่จำเป็นหรอกนะเธอ รักได้แต่อย่างงมงายผู้ชายมากมายคนที่รักเธอยังมี มันจำเป็นไหมที่ใจเธอต้องเจ็บ มันจำเป็นไหมที่ใจต้องมีน้ำตา มันไม่จำเป็นหรอกนะเธอ กับคนที่ไม่มีค่ากับใจที่ว่า คนที่รักเธอยังมี มันจำเป็นไหมที่ใจเธอต้องเจ็บ มันจำเป็นไหมที่เธอต้องเสียใจ มันไม่จำเป็นหรอกนะเธอ รักได้แต่อย่างงมงายผู้ชายมากมายคนที่รักเธอยังมี
มันจำเป็นไหมที่ใจฉันต้องเจ็บ มันจำเป็นไหมที่ฉันต้องเสียใจ
มันไม่จำเป็นหรอกนะเธอ กับคนที่ไม่มีค่ากับใจที่ว่า คนที่รักเธอยังมี
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกร ก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพันจะภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี www.musicrelax.fm www.luktungkrungthon.com www.play9875.fm www.thonburi.tv รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์ ร่วมโหวตศิลปินในดวงใจจาก 7 ค่ายเพลงที่คุณชื่นชอบ กับกิจกรรม Dinner with Singer ครั้งที่ 2 ลุ้นไปดินเนอร์แบบ Exclusive ที่ห้อง Stella Palace Buffet บนตึกใบหยกสกายชั้น 79 พิมพ์D1 โหวตให้ต้นมีนาจาก My Friend Entertainment พิมพ์D2 โหวตให้นุชวิลาวันจากอาสยาม
สิแค่คนเก่าเฮ็ดหยัง
พิมพ์D3 โหวตให้ยิ้มสุทธิดาจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ พิมพ์D4 โหวตให้ไทยวัชรินทร์จากลูกทุ่งแฟนเทเชีย พิมพ์D5 โหวตให้ข้าวทิพย์ธิดาดินจากแกรมมี่โกลด์ พิมพ์D6 โหวตให้ไอซ์อูคูเลเล่จากรถไฟดนตรี พิมพ์D7 โหวตให้โน้ตมหัศจรรย์จาก BB Record 1โหวตต่อ 1 ศิลปิน ส่งมาที่ 48ตอง123 เริ่มโหวตได้แล้ววันนี้ถึง 30 มกราคม 2557
เย้ กลับมาอยู่กันต่อกับพวกเรานะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้นะครับก็อยู่กับนะครับไผ่แล้วก็เอเอรวมถึงนะครับศิลปินที่มาพูดคุยกับเราด้วยนี่
อะไรเต้ ค่ะ กับพี่มดแล้วก็พี่บีอ่า
ครับผมนะฮะเมื่อกี้นะครับได้ดู MV ไปแล้วนะฮะยังไงใครอยากจะส่ง
จ้ะ
SMS นะครับมาพูดคุยกับเรานะครับหรือว่านะครับพูดคุยกับศิลปินทั้งสองท่านนะครับส่งมาได้เลย 48ตอง125ฮะตรงนี้
อืมส่งมาเยอะๆแล้วกันเนาะมาถามมาพูดคุยแล้วก็มาชมกันเยอะๆเอาแต่คำชมนะ
ส่งมาเยอะๆครับผม เน่นะฮะแล้วก็คำชมเนี่ยเอาส่งมาให้ผม
นี่อะไรบ้าง ไม่ต้องอันนั้นไม่ต้อง
และคำด่าเนี่ยส่งมาให้นี่
เฮ้ ไม่ต้องเนี่ย
ทำไมฮะ
ไม่ดีไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีนะครับเมื่อกี้นะครับบอกแล้วนะฮะได้ดู MV ไปแล้ว คอยพี่ที่ห้วย
ครับ
ไม่เกี่ยว
คอยพี่ที่พิษณุโลกค่ะ
คอยพี่ที่พิษณุโลก
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้เรามีการพูดคุยกันด้วยว่าเพลงเนี่ยมีชื่อที่ลักษณะคล้ายๆกันเยอะ
คล้ายๆกันด้วยอืม
ค่ะ
นะครับคอยพี่ที่พิษณุโลกเดี๋ยวพอหลังจากนั้นเนี่ยพอซิงเกิลนี้โอเคแล้วเดี๋ยวก็จะกระเถิบมานะครับอยู่แถวปริมณฑลแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพ
เป็น อืม
นะครับ
ค่อยๆขยับมานะ
เขาไปขยับมานะครับเป็นไงบ้าง MV เพลงนี้นะครับถ่ายทำยากไหมฮะเมื่อกี้
ก็
ดูจากนี้แล้วต้องอินต้องแบบมีบทที่แบบ
ต้องถาม
โอ้พี่อะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ไปเล่นไปเล่นไหมคะไปเล่นไหมไปเล่นไหม
อันไหนเห็นเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นแวบ
ค่ะก็เล่นเองด้วยค่ะเพลงนี้แล้วก็
ๆครับผม
เพลงนี้ถ่ายค่อนข้างที่จะใช้เวลาน้อยมาก
ครับ
อืม
ค่ะเนื่องจากว่ามีหลายๆเพลงเนาะพี่มด
ใช่จะเป็นทำถ่ายทำมา 10เพลงเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงสุดท้าย
มันเร่งทำ เพลงสุดท้าย
ครับผม
ก็เลยต้องรีบกันหน่อย
เลย
อ๋
นะครับเพราะว่า
อืม
อ
มัน เลยเวลาด้วย
ครับผมนะฮะ
นะครับแล้วก็
ก็คือทั้งหมดนี้
อันนี้นี่มี
ครับผม
MV ทุกเพลงแล้วเหรอคะ
อ่าฮะ
มีทุกเพลงครับ
มีทุกเพลงค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นเพลงสุดท้ายที่ทำ
ครับผม
ใช่เป็นเพลงสุดท้ายที่ถ่ายทำเลย
อ๋อ
ใช่
ก็คือมีทั้งแบบซีดีรูปแบบVCD แล้วก็ VCD คาราโอเกะด้วย
ใช่แล้ว
นะครับนี่นะครับถ่ายทำกัน
ใช่ค่ะถามว่า ยากไหมก็มันค่อนข้างที่จะดึกอ่ะเราก็เลยแบบอาจจะมีง่วงๆนิดนึง
อืมตาอาจจะปลือบางที
<laughs> ใช่ค่ะ
ดูในตาอาจจะรู้ว่าซึ้งแบบคอยพี่ที่พิษณุโลกไม่ใช่
เปล่าเลยจริงๆ
อ่า
ไม่ต้อง
ในใจ
ง่วงครับ
บิ้วเลยค่ะ
ง่วง <laughs> ตรงนี้แล้วของพี่มดนะครับอันนี้
ง่วง
ก็ทหารวอนแฟนครับก็มี
ถ่ายมี ครับ
มิวสิกวิดีโอเหมือนกันนะครับก็อันนี้
ฮะ ต้องไปถ่ายที่กรมทหารไหมครับ
ถ่ายกำลังถามเลยว่าไปถ่ายรอดอหรือเปล่า
ถ่ายที่กรมทหารเพราะว่าที่นครสวรรค์ถ่ายทำที่นครสวรรค์ก็มีค่ายเจรประวัติ
เออ อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อ
ยืนซิงอยู่หลังรถถังที่อยู่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับผมโอ้
อืม
นี่เลยเป็นนี่เลยเป็นรถถังที่เขาโชว์ไว้
โหนะครับ อ่าฮะ
นะครับก็ไปยืนซิงอยู่ตรงนั้นเลยได้ location
ครับผมอันนี้ ของพี่บีเนี่ยเล่นเองของพี่มดนี่เล่นไหมฮะ
ก็เล่น ซิงอย่างเดียวนะครับมีพระเอก MV
ครับผม อ๋
อืม
นะครับ
อนี่ทำไมไม่ลงไปเล่นเองฮะตรงนี้
ก็มันไม่ไหวครับเพราะว่าต้องดูแลด้วยนะครับถ่ายทำแล้วก็
ครับ
อืม
กำกับด้วย
ประกอบเองด้วย
อ๋อ
อะไร
นี่
ยกไฟ
โอ้ทุก
คือ
ยกไฟยก
อย่าง
ยกไป
กล้องยก
ยกไฟยก
ยก
ยกไปยกกล้อ
ลำโพง
<laughs> อันนี้พี่ไม่คิดจะจ้างใครเลยเหรอฮะ
ง
ก็มีครับมีทีมงานแต่ว่าบางทีมัน
ครับผม ฮะ
เราต้องคิดด้วยพีเอบทอะไรต่างๆเขียนเองหมดเลย
อ๋ อ จะได้ถูกใจตัว
อ๋อ
ครับใช่ใช่ครับ
เองเนาะเออ
โอ้นะครับก็เรียกว่าทำทุกอย่างเลยนะครับก็กำกับทั้ง13เพลงเลยป่ะหรือว่าแล้วแต่เพลง
ก็ทั้งหมดทั้ง10เพลงเลย
โอ้โห
เป็นคนกำกับเองหมดเลย
12 เพลงใช่ครับใช่
ครับ
โอ้โหเจ๋งเนาะ
แต่มันจะมีเส้นเรื่องอยู่แค่3เพลง
อ่า
ครับที่เหลือก็จะเป็น
อ๋อ
ยืนซิงปกติค่ะ
ยืนซิงธรรมดา
อ
อื
ทั่วไป
ื
ม
มนะครับสามเพลงนี้มีเพลงอะไรบ้าง ที่มีเส้นเรื่อง
มี
คอยพี่
ทหารวอนแฟนทอยพี่แล้วก็ของน้องเกดภารดีใจหมดรัก
อาถานมอนเฟน อ๋อก็เหมือนหมายถึงว่า
ใจหมดรัก
เป็นเพลงแรกของแต่ละคนเลยในอัลบั้ม
ครับผมใช่
ใช่
เนาะ
นี่นะครับอันนี้คือชุดที่สามแล้วก็มีชุดก่อนหน้านี้มาอีกแล้วสองชุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับของพี่มดนี่น่าจะประมาณ4ชุดละชุดแรกนี่อยู่กับ
อ๋อ
RS Promotion ห่วงแม่ห่วงแฟนตั้งแต่ยังไม่มีอาสยามนะฮะ
ครับผมอ๋อ
ก็
อืม
อุ้ยนี่ย้อนไปหลายสิบปีเลยครับผม
ตอน ครับถูกต้องประมาณ
ว้ายไกลไป
ไม่ต้องหลายก็ได้10ประมาณ10 ปี
อ๋อประมาณสิบ
อ่า
ครับแล้วก็อัลบั้มที่2 ก็คือรอสัญญาใจนะครับที่สร้างชื่อแล้วก็
ปี เออ ครับ อือฮึ
อัลบั้มต่อมาก็ห่วงใยเพราะรัก
ครับ
นะครับแล้วมีอัลบั้มประกอบละครที่น้องบีเล่นทางช่อง3ก็คือดินเนื้อทองมงกุฎแสงจันทร์นะ
อื
แต่
ม
ค่ะ
ชื่ออัลบั้มว่าดินเนื้อทอง
ครับ
ก็
ใช่ค่ะ
พี่มดก็ไปร้องไว้
อ๋อฮะ
นะครับแล้วก็ยังมีอัลบั้มหัวใจลูกทุ่ง1แล้วก็หัวใจลูกทุ่ง3
โอ้โหเอาสองหายไปไหนครับเนี่ย
อ๋อ2ไม่มีตังทำครับ
โอ้ครับผมตรงนี้
อ๋อทำหนึ่งแล้วมาสามเลย
ครับผม
หนึ่งและสามเลยค่ะ
เจ๋งตรงนี้
ไม่หมายถึงว่าเราก้าวเกิน
เดี๋ยวไป
generation แบบหนึ่งแล้วอย่ามาสองเลยมันสาม
เคยได้ยินคำว่าก้าวกระโดดไหม
ไปเลย เออ
เออก้าวกระโดด
ครับผมนี่เลย
อันนี้จริงๆใช่ไหมหนึ่งแล้วมาสาม
เออ
ใช่
ครับผม
หนึ่งและสามเลยค่ะ
ครับเรื่องจริง
บันไดอย่าไปก้าวก้าวเดียวเหยียบขึ้นมาสามไปเลยเดี๋ยวอัลบั้มหน้าขอเป็นอัลบั้มที่หกเลยนะครับผม
ครับ ต้อง ว่าจะเป็น12 เลย
โอ้โหล้ำเลยนะฮะนอกจากนี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยอย่างพี่บีเนี่ยร้องเพลงด้วยเลยมีโอกาสแบบได้เล่นเล่นละครด้วยทางสาย
เออ เล่นเล่นละครด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงเนี่ยครับชอบอะไรมากกว่ากันอันนี้
ถามว่าชอบอะไรมากกว่ากันบีย้อนคำถามอีกแล้วอุ้ยนางสาวไทย
อย่างเงี้ยนะขอบคุณสำหรับ
ภาษา
จริง
คำถา
ไทย
ม
ๆค่ะชอบอะไรมากกว่ากันจริงๆแล้วต้องบอกว่าเท่าๆกันนะคะเพราะว่าการแสดงบีก็ชอบก็รักแล้วก็ร้องเพลงก็ยังรักอยู่ทิ้งไม่ได้
ครับ อืมนะครับก็เข้าสู่ในวงการเพลงนี้มาก่อนแสดงหรือว่าแสดงมาก่อนครับผม
ค่ะ เพลงก่อนค่ะ
อ๋อเพลงก่อนนะครับอันนี้
ค่ะแล้วก็ค่อยมาแสดง
อันนี้นี่พี่บีมาทำอัลบั้มนานยังคะหรือว่าเป็นอัลบั้มอันนี้เป็นชุดที่สามไม่สิ
อ๋อ
อ่า
ถ้านับจริงๆเป็นชุดที่สองใช่ไหม
เดี๋ยวที่สอง
ค่ะของบีนี่จริงๆแล้วมีอัลบั้มแรกเลยก็คือเป็นเพลงแก้กับเพลงรอสัญญาใจที่พี่มด
หนึ่ง
ครับ
รังสิมันต์ร้องเอาไว้นะคะแล้วก็มันชื่อเพลงสัญญาคนไกลแล้วก็
ครับผม
อืม
จะมีอัลบั้ม
อ๋อ
หัวใจลูกทุ่ง 1
เพลง หัวใจลูกทุ่งหนึ่งแล้วก็เพลงประกอบละครของทางช่องสาม
แล้วก็กอบละครดินเนื้อทองก็4 เหมือนกันเนาะ
ครับผม
สี่เหมือนกัน
ความจริงจบ
แต่ของพี่มดเนี่ยประมาณ 5 6 ประมาณนั้นครับ
ค่ะแล้วก็มีอัลบั้มนี้
อ๋อห้าหกนี่พูดเป็นอัลบั้มหรือว่าพูดเป็นแบบซิงเกิล
ค่ะ
เป็นอัลบั้มเลยฮะเป็นอัลบั้มเลยใช่
เป็นอัลบั้มเลย อ๋อ
ค่ะ
และอันอย่างนี้มันก็คือของพี่ก็ครึ่งหนึ่งเลย
อย่าง ครับ อ๋อ
ร้อง5เพลง
อืมอย่างพี่บีนี่จะถนัดไปทางแก้แก้
เออกำลังจะถามเลยทำไมพี่บีไปแนวแก้แก้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม แก้หมดแก้หมด
อืมแก้หมดแก้หมดค่ะ
แก้เพลงไงแก้เพลง
<laughs> อ๋อส่วนใหญ่จะแก้เพลง
แก้เพลง
จะแก้แล้วก็
แรงค่ะ
เออ
ส่วนภายในถนัดทั้งถอด
เออทั้ง
นี่ไง
ถอดอะไรถอดแก้ให้ดีนะ
ผมถอดของตัวเองหรือผมไม่ถอดให้คนอื่น
อ๋อ
ถอดดีๆนะ
เอาคิดให้ดี
เอาไม่ต้องเน้นคำถามหน่อยอ๋อเพราะผมจะถนัดถอดของตัวเองมากกว่าครับผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
นี่เลยถามนิดนึงพี่มดคะนอกจากทำเพลงแล้วเนี่ยพี่มดทำอย่างอื่นไหมคืออย่างพี่เบียร์ยังทราบว่าเล่นละคร
แม่ ครับผม ฮะ
พี่มดเคยเล่นตลกไหมคะ
ก็
ครับผม
เล่นครับเล่นเล่นก่อนบ่ายคลายเครียดไปรับเชิญมา
อ่าฮะ
ถ้าจำได้เลย
อ๋อจริงจังด้วย
คือตอนที่น้ำท่วม
ครับ
ค่ะ
เทปของพี่มดก็กลับมารีรันอีกครั้งหนึ่ง
อ๋
อื
นะครับเล่นคู่
ม
อ
กับพี่ฝนธนสุนทร
อือฮึ
ค่ะ
นะครับตอนนักร้องบ้านนอก
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีรับเชิญละคร เศรษฐีข้างเคียงช่อง3และล่าสุดเลยเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวจะ on air แล้วก็คือเป็นละครรายการของคนรักผีทั้งโมเดิร์นไนน์
ครับผม
นะครับเป็น ชื่อตอนว่าผีตามอย
นี่
เป็น
ผีตามอยนะ
ผีทางเหนือ
เรื่องจริงค่ะชื่อ
ครับผม
เป็นผีทางเหนือครับน้องบีเล่นไว้
มันอาจจะตลกนิดนึง
อืม
สองเรื่องแล้วครับของป้าสั่งย่าสอนนะครับก็
อ๋อ ครับ
ในเครือของกันตนา
เดี๋ยว ก็ออนแล้วนะครับ
อ่ามีตาชื่อมอยนั่นเองครับผม
สาม ไม่ใช่เป็นผีทางเหนือก็ไม่เข้าใจ
ที่ทางเหนือ
อ่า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 นะครับแน่นอนนะครับนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็ขยายความกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาอยู่กันแน่นอนกับรายการ
เหมือนกันนะประมาณนั้นครับ
สตรอเบอรี่วา
ธนบุรีวาไรตี้
ร่วมโหวตศิลปินในดวงใจจาก 7 ค่ายเพลงที่คุณชื่นชอบ กับกิจกรรม Dinner with Singer ครั้งที่ 2 ลุ้นไปดินเนอร์แบบ Exclusive ที่ห้อง Stella Palace Buffet บนตึกใบหยกสกายชั้น 79 พิมพ์ D1 โหวตให้ต้นมีนาจาก My Friend Entertainment พิมพ์ D2 โหวตให้นุชวิลาวันจากอาสยาม
สิแค่คนเก่าเฮ็ดหยัง
พิมพ์ D3 โหวตให้ยิ้มสุทธิดาจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ พิมพ์ D4 โหวตให้ไทยวัชรินทร์จากลูกทุ่งแฟนเทเชีย พิมพ์ D5 โหวตให้ข้าวทิพย์ธิดาดินจากแกรมมี่โกลด์ พิมพ์ D6 โหวตให้ไอซ์อูคูเลเล่จากรถไฟดนตรี พิมพ์ D7 โหวตให้โน้ตมหัศจรรย์จาก BB Record 1โหวตต่อ1ศิลปิน ส่งมาที่ 48ตอง123 เริ่มโหวตได้แล้ววันนี้ถึง 30 มกราคม 2557
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14